ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และพโยคาวาจรทั้งหลาย บัดนี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานกรรมฐาน และก็สมาทานศีลแล้ว วันนี้จะขอพูดเรื่อง กายคตานุสติมรณานุสติและอุปสมานุสติ ทั้งสามรายการเพราะว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งอนุสติทั้งสามรายการนี้ จุดพิสดารก็มีอยู่เฉพาะกายคตานุสติเท่านั้น เท่าที่พูดมาแล้วหวังว่าบรรดาท่านทั้งหลาย คงจะพอมีความเข้าใจ ทั้งนี้แต่หากว่าท่านฟังแล้วจะใช้สัญญาเป็นสำคัญ โดยไม่ใช้ปัญญาประกอบ จะพูดให้ละเอียดย่อมเป็นไปไม่ได้ หากว่าใช้สัญญาความจำอย่างเดียวจะพูดให้ละเอียดเพียงใดประโยชน์ก็ไม่เกิด ฉะนั้นเมื่อเวลาที่ท่านทั้งหลายรับฟังมาแล้วจงใช้พิจารณาปัญญาพิจารณาใคร่ครวญด้วย และก็ใช้สัญญาด้วยประกอบกันจึงจะมีผล สำหรับวันนี้ก็จะขอนำอมรณานุสติกรรมฐาน กับอุปสมานุสติกรรมฐานบวกกับกายคตานุสติ และก็บวกกับสกายทิฏฐิ เอามาประมวลกัน ทั้งนี้ถ้าหากว่าจะแยกกันก็เสียเวลา เพราะว่าเวลาปฏิบัติจริงๆเข้ารวมกัน เริ่มต้นตั้งแต่อานาปานุสติมา ถึงพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติศีลานุสติจาคานุสติเทวตานุสติ อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็รวมกันมาเรื่อยๆเอาใจน้อมเข้าไปในคราวเดียวผสมกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเบื้องปลาย ที่จะเข้าถึงอรหัตผลได้ต้องเน้นหนักในกายคตานุสติมรณานุสติและอุปสมานุสติ ถ้าไม่เน้นหนักตอนนี้การปฏิบัติไม่ผลไม่มีผลถึงที่สุด สำหรับกายคตานุสติก็พูดมาแล้วพอสมควร เมื่อเราพิจารณาเห็นว่าร่างกายนี้ประกอบด้วยอาการสามสิบสอง มีธาตุสี่เป็นพื้นฐาน มีความสกปรกเป็นที่ทรงตัว แล้วก็พิจารณาต่อไป ว่าร่างกายนี้เมื่อสภาพมันเป็นอย่างนี้แล้วมันจะทรงตัวได้หรือเปล่า เมื่อหาความจริง ถ้าใช้ปัญญาไม่พบ ก็จงดูตัวอย่างคนที่เขาเกิดก่อน คือสภาพของร่างกายไม่มีการทรงตัวมีการเสื่อมไปเป็นปกติ ไอ้เสื่อมก็คือแก่ ตามที่พูดมาแล้วในตอนต้นเห็นจะเป็นเรื่องของ ธรรมวิภาค ว่าเมื่อเกิดแล้วเรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นไม่สามารถจะล่วงพ้นความแก่ไปได้ แล้วก็เราก็ต้องมีความป่วยไข้เป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความป่วยไข้ไปได้ เรามีความตายเป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความตายไปได้ เรามีการพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นอาการอย่างนี้ไปได้ ฉะนั้นถ้าหากว่าในเวลาที่ทรงตัวอยู่ เราทำความดีผลดีก็ให้ผลเป็นสุข ถ้าเราทำความชั่วผลแห่งความชั่วก็ให้ผลเป็นทุกข์ ตอนนี้เราก็มาเลือกสุข ว่าร่างกายนี่มันมีสภาพเป็นอย่างนี้เราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงมัน ในเมื่อเราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงไปได้เราควรจะทำใจยังไง เราก็วางอารมณ์ไว้ว่าร่างกายนี้ปกติมันแก่ลงไปทุกวัน แต่เมื่อความแก่ปรากฏเราจะทำใจยังไง ความจริงเราควรจะทำใจไว้ก่อน สร้างความรู้สึกไว้ก่อนว่าความแก่นี้เป็นปกติธรรมดาของร่างกาย เราหลีกเลี่ยงไม่ได้สภาพของคนแก่เป็นยังไง ผมงอกฟันหักตาฟางหูฝ้าร่างกายไม่ดีหนังเหี่ยวย่น เป็นอันว่าความจำก็เสื่อมสติสัมปชัญญะก็เลวทราม ร่างกายก็ใช้งานไม่สะดวก นั่งมองดูคนแก่คนอื่นเสียก่อน ว่าสภาพของความแก่ของเขาเป็นยังไง และก็จงคิดว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าอาการอย่างนี้มันจะปรากฏกับเรา ในเมื่ออาการอย่างนั้นปรากฏเราจะสร้างความรู้สึกยังไง เราจะเสียใจเราจะทุกข์ใจเราจะเศร้าใจเพราะความแก่เขาครอบงำอย่างนั้นหรือ ถ้าทมธรรมอารมณ์ใจอย่างนั้นก็ไม่ถูก ต้องใช้อุเบกขาในขั้นสังขารุเปกขาญาณ อุเบกขาตัวนี้เนี่ยเป็นสังขารุเปกขาญาณจริง ต้องวางเฉยในมัน เพราะว่าถ้ามันจะแก่ในเมื่อเราห้ามความแก่ไม่ได้ นี่จะเสียใจเศร้าใจมันก็ไม่เกิดประโยชน์ ก่อนที่จะวางเป็นสังขารุเปกขาญาณเราก็มานั่งนึกดูว่าร่างกายนี่น่ารักน่าชมไหม ที่เราพยายามเลี้ยงดูด้วยประการทั้งปวงประคบประหงมด้วยเหตุต่างๆหาอาหารให้ให้ยารักษาโรคให้เครื่องประดับให้สถานที่อยู่ บำรุงบำเรอความสุขทุกอย่าง แต่ถ้าว่าเราไม่ต้องการให้มันแก่มันกลับจะแก่ จุดนี้ ต้องตั้งไว้ในเขตของนิพพิทาญาณ คือสร้างความเบื่อหน่ายว่าขันธ์ห้าประเภทนี้มันเป็นของไม่ดี ถ้าเป็นเพื่อนเราก็ต้องเลิกคบ เพราะว่าเป็นเพื่อนที่อกตัญญูไม่รู้คุณไม่รู้จักสนองคุณเราบ้าง เอาเปรียบเราอย่างเดียวเราปรนเปรอทุกอย่างแต่เพื่อนไม่เอาใจเราเลย ให้เราเป็นฝ่ายเอาใจแต่ผู้เดียวอย่างนี้เราก็ต้องเลิกคบกัน สำหรับขันธ์ห้าคือร่างกายก็มีสภาพเดียวกัน ในเมื่อเราปรนเปรอมันทุกอย่างมันก็แก่ มันก็เสื่อมมันทรุดโทรมทุกอย่าง เราจะบำรุงยังไงมันก็ไม่มีการทรงตัว ตอนนี้สร้างความเบื่อหน่ายให้เกิด ว่าถ้าเราจะเกิดมีขันธ์ห้าแบบนี้ต่อไป สภาวะร่างกายมันก็ทรงแบบนี้เราก็ไม่ต้องรู้จักหยุดจากความลำบาก ในเมื่อความเบื่อเกิดขึ้นในการเกิดท่านเรียกว่านิพพิทาญาณ เบื่อที่จะมีขันธ์ห้าเบื่อที่จะมีทุกสิ่งทุกอย่างในโลก ในเมื่อนิพพิทาญาณมันเกิดขึ้นแล้วตอนนี้ระวังใจของคนคิดอยากจะฆ่าตัวตายเพื่อเบื่อหน่ายอันนี้ทำไม่ถูก ทำอย่างนั้นไม่ถูกต้องใช้สังขารุเปกขาญาณเข้ามาคุม ว่าในเมื่อเราเบื่อมันแต่ถ้าว่ามันเกิดมาแล้ว ในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วเราก็ต้องปล่อยมันไป ปฏิบัติทุกอย่างตามใจมันตามหน้าที่แต่กำลังใจของเรานี้รู้สึกรังเกียจในมัน มันอยากจะแก่ก็เชิญแก่ ทีนี้ถึงเวลาป่วยเกิดขึ้นแล้วก็มองดู ว่านี่เป็นอย่างนี้อีกแล้ว แก่ไม่พอก็ยังจะหาเรื่องสร้างความเสียดแทงให้เกิดทุกขเวทนา จะป้องกันยังไงมันก็ไม่ยอมรับฟัง ร่างกายอย่างนี้ควรเป็นที่น่าปรารถนาของเราอีกหรือยังไง เรียกว่าน่ารักหรือว่าน่าเกลียดน่าพอใจหรือว่าน่าเบื่อ เมื่อพิจารณาไปจริงๆแล้วมันก็น่าเบื่อหน่ายน่ารังเกียจ เพราะว่าถ้าเราจะเกิดอีกสภาพอย่างนี้ก็ปรากฏ เมื่อเราเบื่อในมัน จิตใจทำยังไงเบื่อเป็นนิพพิทาญาณ แต่ด้วยว่า เราก็ต้องใช้สังขารุเปกขาญาณ เพราะว่าเราสร้างความโง่เราคบความโง่ให้มันเกิดขึ้นมา เพราะอาศัยตัณหาเป็นเหตุตัณหาที่สำคัญคือความทะยานอยากในปัจจัยของความเกิด นั่นก็คือความอยากมีคู่ครองความอยากรวยอยากสวยอยากโกรธอยากเกลียด การอยากอย่างนี้มันเป็นปัจจัยที่เรียกว่าตัณหาดึงให้มันเกิด อุปาทานมีความยึดมั่นว่าการเกิดเป็นคนเป็นของดี นี่ไอ้ตัวยึดมั่น อกุศลกรรมในเมื่อจิตคิดผิดการกระทำก็ทำแบบผิดอกุศลแปลว่าไม่ฉลาด เรียกว่าทำทุกอย่างเรื่องในความรัก คือในกามารมณ์คือพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัส ทำทุกอย่างในเรื่องความโลภโมโทสัน ทำทุกอย่างในเรื่องการรังเกียจความโกรธหลงทุกอย่างคือเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเราเป็นของเรา โดยที่เราไม่ได้คิดว่าเรากับมันจะจากกัน นี่เพราะอาศัยความโง่แบบนี้ ที่เราคบมาในอดีตชาติมันจึงเป็นปัจจัยให้เราเกิดความทุกข์คือคบพบกับขันธ์ห้าที่ไม่มีความจริงจัง จากนั้นเมื่อเรารู้เหตุ ว่าตัณหาเป็นเหตุ เพราะอาศัยความอยาก พอใจอยากได้รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส นั่นก็อยากอยากรวย อยากโกรธอยากยึด เมื่อเราทราบว่าตัวอยากมันไม่ดีซะแบบนี้เราก็เลิกอยาก เลิกอยากตัวไหนเลิกอยากขันธ์ห้าตัวเดียว เลิกอยากเกิดเสียตัวเดียวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ระงับหมด เป็นอันว่าเราก็กำหนดใจว่าขึ้นชื่อว่าความยากลำบากกายลำบากใจที่มีอยู่ในเวลานี้ เพราะมีขันธ์ห้าเป็นตัวตั้งตัวตีก็เพราะอาศัยความอยากเป็นสำคัญ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขึ้นชื่อว่าอยากมีขันธ์ห้าไม่มีสำหรับเรา ความต้องการขันธ์ห้าคือร่างกายของบุคคลอื่นเพื่อมาเป็นคู่ครองไม่มีสำหรับเราเพราะมันเป็นปัจจัยความทุกข์ การยึดถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกวัตถุธาตุต่างๆเป็นเราเป็นของเราไม่มี มันเป็นเครื่องอาศัยชั่วคราวเมื่อยังมีลมปราณเท่านั้น เป็นอันว่าร่างกายอย่างเราที่จะเกิดมาเพื่อเป็นเราร่างกายของบุคคลอื่นวัตถุธาตุต่างๆเราไม่พึงปรารถนามันอีก แต่ได้ว่ามันมีแล้วมันเกิดแล้วก็ทำใจวางเฉย คิดหาทางหนีตลอดเวลา ว่าสิ้นลมปราณเมื่อไรเป็นความดีสภาพอย่างนี้จะไม่มีสำหรับเรา นี่คิดถึงตอนนี้นะป่วย มาคิดถึงเห็นคนตายที่เขาตายเป็นครู ก็นึกถึงถ้อยคำขององค์สมเด็จพระบรมครูที่ทรงตรัสว่าสัพเพสัตตามริสันติมรณันตังหิจีวิตัง เป็นอันว่าสัตว์ทั้งหลายทั้งหมดที่เกิดมาในโลกนี้ไม่มีใครเหลือตายหมด นี่ผมแปลถือใจความเป็นสำคัญแม้แต่เราก็ต้องตาย ในเมื่อร่างกายที่เราปรนเปรออย่างนี้มันตาย มันตายแล้วเราตายไหม ถ้าเราตายเสียด้วย คำว่าตกนรก เป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นมนุษย์ใหม่เป็นเทวดาเป็นพรหมมันก็ไม่มี ฉะนั้นเมื่อมันตายเราไม่ตาย มันคือใครมันคือธาตุสี่ที่ประกอบด้วยอาการสามสิบสองเป็นของน่าเกลียด นั่นคือมัน ไม่ใช่เราเราคือจิตที่มันเข้ามาอาศัยอยู่ในร่างกายนี้ เป็นอันว่าในเมื่อมันตายเราไม่ตายจะคบมันทำไม เราก็เลิกคบขึ้นชื่อว่าขันธ์ห้าประเภทนี้มันไม่ดีมีความตายเป็นในที่สุด แล้วท่านกล่าวต่อไปว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจ หมายความว่าวัตถุธาตุใดๆแม้แต่คนและสัตว์ ที่เราถือว่าเป็นสมบัติของเราเป็นผัวเราเมียเราพ่อเราแม่เราลูกเราหลานเรา เพื่อนของเราวัตถุธาตุต่างๆอาคารบ้านเรือนเงินทองทั้งหมดที่ถือว่าเป็นเราเป็นของเรา ในเมื่อเราตายแล้วร่างกายมันตายแล้วเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาปกครอง ฉะนั้นเราจะต้องทำกรรมดีไม่ทำกรรมชั่ว คือหนึ่งทานมัยมีทานไว้เป็นปกติเพื่อตัดความโลภเป็นปัจจัยแห่งความไม่เกิด สองศีลมัยมีศีลไว้เป็นปกติเพื่อป้องกันอบายภูมิ สามภาวนาใหม่มีสมาธิตั้งมั่นมีปัญญาฉลาด รู้เท่าสภาวะตามความเป็นจริง ก็รวมความว่า แต่กายทิฏฐิคือร่างกายนี้เป็นของไม่ดี มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา มันเป็นของไม่ดีประกอบด้วยอาการสามสิบสองเต็มไปด้วยความสกปรก อันนี้บวกแล้วเป็นสมถะ มันไม่ดี มันมีมันเป็นธาตุสี่เป็นพื้นฐานมีอาการสามสิบสองเป็นกายคตานุสติ มองซึ้งลงไปเห็นความสกปรกของร่างกาย อันนี้ถือว่ามันเป็นความไม่ดีอย่างหนึ่งนั่นเป็นอสุภสัญญา แล้วมันก็จะต้องแก่มันก็จะต้องป่วยมันก็จะต้องตายจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจ มันมีสภาพไม่ทรงตัวอันนี้เป็นวิปัสสนาญาณ เห็นไหมครับ แล้วก็นั่งมองดูไปว่าเราที่จะทำลาย ความเกิดได้มีอะไรเป็นเหตุ เราก็ไปมองดูองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ ที่พระองค์ทรงบำเพ็ญบารมีมาทั้งเสียสงไขยกำไรแสนกัป ที่องค์สมสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าค้นคว้าหาความไม่เกิด แล้วก็ค้นไม่ได้ ต้องสร้างกำลังใจเพื่อความฉลาดมาสิ้นเวลาเท่านี้ และไม่ชาติสุดท้ายนี้องค์สมเด็จพระมหามุนี เกิดมาเป็นลูกของกษัตริย์แล้วก็เป็นกษัตริย์เองด้วย ช่วยทนุบำรุงประชากรทุกอย่างให้มีความสุข ต่อมาก็ออกแสวงหาพิเนศกรม พยายามทำทุกอย่างตามที่ประเพณีนิยมของคณาจารย์ทั้งหลายเหล่านั้น สิ้นเวลาหกพรรษา โดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนที่จะบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ สมเด็จพระวิชิตมารทรงฌานได้สมาบัติแปด คือได้รูปฌานสี่และอรูปฌานสี่ อารมณ์ของรูปฌานก็ดีอรูปฌานก็ดีถ้าจิตทรงฌานสี่ เป็นอารมณ์ที่ว่างจากกิเลส หมายความว่ามีอารมณ์เป็นสุขโดยเฉพาะอย่างยิ่งอารมณ์แห่งอรูปฌาน อากาสานัญจายตนะมีความรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันว่างเวิง ปราศจากขอบเขตเหมือนอากาศ ทั้งคนทั้งธาตุต่างๆมีสภาพเหมือนกันในที่สุดมันก็สลายตัว วิญญาณัญญายตนะความรู้สึกใดๆที่มีความต้องการสัมผัสเราหาที่สุดไม่ได้เป็นของน่าเบื่อ อากินจัญญายตนะของในโลกนี้ทั้งหมดทั้งบุคคลก็ดีสัตว์ก็ดี และวัตถุธาตุทั้งหลายก็ดีในที่สุดก็สลายตัวหมดขึ้นชื่อว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือ ในวสัญญานาสัญญายตนะ มีสัญญาความจำ จิตมั่นคงในฌานทำความรู้สึกเหมือนกับไม่มีความจำคือไม่ยึดถืออะไรทั้งหมด อะไรจะมาก็ช่างไม่ยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเรา อันนี้เป็นอารมณ์ของอรูปฌานฟังแล้วคล้ายจะเป็นอรหันต์ แต่เป็นที่น่าเสียดายที่กำลังใจละเอียดแบบนี้แต่องค์สมเด็จพระมหามุนี ไปศึกษากับครูที่เป็นพราหมณ์ ครูที่เป็นพราหมณ์เขามีความต้องการอย่างเดียวไปเกิดในอรูปพรหม ถือว่าถ้ายังมีรูปมันเป็นทุกข์ ถ้าไม่มีรูปแล้วหาทุกข์ไม่ได้การถูกด่าถูกชมถูกว่าป่วยไข้ไม่สบายความแก่ความตาย มันจะมีขึ้นได้เพราะอาศัยการมีรูป ถ้าไม่มีรูปอาการอย่างนั้นไม่มีทีนี้จิตของเขาไม่โปร่ง ความจริงโปร่งบ้างแต่มันไม่ปลอดคือยังไม่ปลอดจากตัณหาก้าวไม่ถึงที่สุด ฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงมาใคร่ครวญ ว่าทำจิตละเอียดถึงเพียงนี้แล้วยังเอาดีไม่ได้ องค์สมเด็จพระจอมไตรจึงทรงแสวงหาใหม่ ต่อมาวันสุดท้ายสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงใช้ต้นโพเป็นที่อาศัยใช้หญ้าคาเป็นฐานที่รองนั่ง หันหลังพิงต้นโพ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ทรงตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าเราไม่บรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใด เลือดและเนื้อของเราจะเหือดแห้งไปหรือว่าชีวิตตินทรีย์จะตายเสียที่ตรงนี้ก็ตามเราจะไม่ยอมละลุกจากที่นี้ แล้วในที่สุดองค์สมเด็จพระชินสีห์ก็ทรงได้ปัญญาเกิดขึ้นเบื้องหลังใกล้สว่าง ว่าเราจะต้องทำลายกิเลสด้วยอริยสัจ สิ่งนั้นก็คือเห็นว่าทุกอย่างความจริงมันเป็นทุกข์ ว่าความจริงอ่ะคนก็ดีสัตว์ก็ดีวัตถุธาตุก็ดี ร่างกายทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์ ถ้าคบมันหรือก็ชื่อว่าเราคบทุกข์ มันหาสุขไม่ได้มีผัวก็ทุกข์มีเมียก็ทุกข์มีลูกก็ทุกข์ มีข้าทาสหญิงชายก็ทุกข์มีทรัพย์สินก็ทุกข์ การกินก็ทุกข์นอนก็ทุกข์ผ้าผ่อนทนสบายที่จะมาหามาได้และหามาด้วยความทุกข์ แต่ตัวทุกข์ตัวนี้ท่านทั้งหลาย ถ้าจะว่ากันไปได้อีกสามสิบปีมันไม่จบ ก็นั่งพิจารณาดูกันแล้วกันว่าองค์สมเด็จพระทรงทันมองเห็นทุกข์ จึงได้พ้นทุกข์เมื่อเห็นทุกข์แล้วพระองค์ก็ค้นคว้าต่อไป ถ้าเราต้องการจะให้พ้นทุกข์จริงๆนี่เราทำยังไงมันจึงจะพ้นทุกข์ พระองค์ก็ทรงทราบด้วยปัญญาในเวลานั้น ว่าตัวทุกข์จริงๆนี่ถ้าจะฆ่ามันถ้าเราฆ่าที่ทุกข์ มันก็เหมือนกับดับไฟที่เปลว ฉะนั้นเราจะต้องฆ่าต้นเหตุ เหมือนกับดับไฟต้องดับไฟที่ขอนไม้ซึ่งเป็นเชื้อ ไม่ใช่ดับที่เปลวไฟ และก็อะไรเป็นเชื้อของความทุกข์ก็ทรงทราบว่าตัณหา คือความอยากเป็นทุกข์ นี่การจะปลดเปลื้องความอยากจะทำยังไงก็ต้องอาศัยมรรคแปดคือศีลสมาธิปัญญา ศีลบริสุทธิ์สมาธิตั้งมั่นตัวตัดนิวรณ์ปัญญาตัดกิเลสคือความอยากให้เด็ดขาด เวลาพระองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถจึงได้ทรงบรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระอรหันต์ เราก็ต้องมานั่งนึกเหมือนกัน ว่าในเมื่อได้เห็นว่ากายไม่ดีมันมีความเกิดความแก่ความป่วยความตายการพลัดพรากจากของรักของชอบใจ ต้องสหาแหวงหาความดีคือจับมรณานุสติกรรมฐานตัวนี้เข้าไว้ ว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าเราจะต้องตาย ในเมื่อความตายมาถึงเราเราจะไปทางไหนเลือกทางไปเลยอย่าตายอย่างคนตาบอด เรารู้ว่าเราจะต้องออกจากบ้านหลังนี้ก่อนจะไปจะสะสมทรัพย์อะไรบ้างที่ไว้เพื่อเป็นความสุขในวันหน้าหรือข้างหน้า ร่างกายอันนี้มันจะพังพังเมื่อไรก็ไม่แน่ มันอาจจะพังเดี๋ยวนี้นี่สักครู่หนึ่งจะพัง จะพังด้วยการอย่างไรเราก็ไม่ทราบ ฉะนั้นเราก็ต้องหาทางตัด ตัดด้วยวิธีไหน ก็ตัดด้วยนึกถึงมรณานุสติกรรมฐานกันไว้ว่าตายเมื่อไรก็ช่าง เป็นสังขารุเปกขาญาณ พร้อมกันนั้นยึดอารมณ์พระนิพพานไว้เป็นอารมณ์ คำว่านิพพานคือแปลว่าดับ ดับจากการเกิดความในความเป็นคน ดับจากการเกิดเป็นสัตว์ในอบายภูมิสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ดับจากการเกิดเป็นเทวดาหรือพรหม อารมณ์ของเราเข้าถึงพระนิพพานเป็นแดนอมตะ ก็เป็นอันว่าเราจะต้องละ ด้วยอุปสมานุสติกรรมฐานเข้ามาควบคุม เราทำยังไงเมื่อกายไม่ดีก็ต้องนั่งมอง มองดูว่าโลภะความโลภเราตัดด้วยการให้ทาน คือจาคะสละทุกอย่างแม้แต่ร่างกายเราก็คิดตัด คิดสละจาคะตัวนี้นะครับต้องสละกายเลย แต่อย่าไปเชื่อคอตายอย่างพระโคติกะ สละว่ามันจะป่วยมันจะตายยังไงก็เป็นเรื่องของมันเราไม่เกี่ยวข้อง จาคะต่อมาก็ศีล คุมศีลให้บริสุทธิ์ผุดผ่องไม่ทำลายศีลด้วยตนเอง ไม่ยุให้คนอื่นทำลายศีลไม่ยินดีไม่ว่าคนอื่นทำลายศีลแล้ว สมาธิคืออารมณ์ทรงอารมณ์ทรงตัว มองไม่เห็นความสวยสดงดงามของร่างกาย มองไม่เห็นความทรงตัวของร่างกายเห็นความไร้ร่างกายเป็นสภาพเหมือนกับศัตรูร้ายที่จองล้างจองผลาญทำให้เราเป็นทุกข์ จิตของเรามองอยู่แล้วเราก็รู้สึกมีความเป็นสุขว่าร่างกายนี้เป็นอย่างนี้ช่างมัน ชาตินี้ชาติสุดท้ายที่เราจะเป็นทาสของตัณหาคือมีร่างกายแบบนี้ จิตทรงกำลังใจไว้อย่างนี้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างมันสลายไปหมด แล้วก็เชื่อองค์สมเด็จพระบรมสุคตว่ากายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่พึงปรารถนาในมัน ร่างกายของคนอื่นนั้นเราก็ไม่ต้องการ วัตถุธาตุใดๆที่มีเป็นบ้านเป็นช่องเรือนโรงทรัพย์สิน สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันกับเราต้องจากกัน เมื่อสภาพจากแบบนี้เกิดมาอีกมันก็ทำอย่างนี้เราไปพระนิพพาน พระนิพพานจะไปได้ยังไงต้องใช้สังขารุเปกขาญาณ คือใช้ความวางเฉยในขันธ์ห้าอรบรรดาท่านทั้งหลาย พูดมากไปไม่ได้วันพรุ่งนี้จะนำเอาอริอริยสัจสี่มาสรุป เป็นการมาหมดเรื่องอนุสติกันสักที สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วขอสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทุกท่าน ดำรงอยู่ในอิริยาบถที่ท่านเห็นว่าสมควร ท่านจะนั่งนั่งท่าไหนก็ได้ หรือว่าจะนอนนอนท่าไหนก็ได้ถ้ามันสบายหรือจะยืนหรือจะเดินแบบจงกรมก็ได้ ใช้กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัย ที่กำลังใจของท่านจะเข้าถึงในเวลานี้ว่ามันเข้าถึงไหนจึงกว่าจะถึงเวลาที่เห็นว่าท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี